กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ จัดงานเสวนาวิชาการ ไทยทันเทรนด์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จับกระแสสตรีมมิ่งกับความสำเร็จอุตสาหกรรมสื่อบันเทิงโลก กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ จัดการเสวนาวิชาการ สื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์และทิศทางสื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้ชื่อ ไทยทันเทรนด์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จับกระแสสตรีมมิ่งและความสำเร็จอุตสาหกรรมสื่อบันเทิงโลก ตามวัตถุประสงค์ที่จะยกระดับพัฒนาองค์ความรู้ เสริมทักษะ และนำมาปรับใช้ในการดำเนินงานของวงการสื่อไทย รวมถึงแนวทางหรือโอกาสในการยกระดับซอฟต์พาวเวอร์ไทยไปสู่นานาชาติ เปิดเวทีแลกเปลี่ยนความรู้และแนวคิดใหม่ๆ จากผู้มีความรู้และประสบการณ์ทางด้านสื่อ เพื่อกลุ่มคนเบื้องหลัง ผู้ผลิตสื่อภาพยนตร์ ละคร ซีรีส์ และผู้บริหาร รวมถึงหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน มหาวิทยาลัย และประชาชนผู้สนใจ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมชาเดียมแกรนด์แบงคอก ภายในงานได้รับเกียรติจากคุณพรวิรุณแก้วทอง โปรดิวเซอร์ภาพยนตร์ Start It Up บริษัท ที แอนด์ บี Global Media จำกัด คุณนิธิลาน สมินาธาน Director and Writer มหาราชา คุณเอมมี่ ฮิลลิน โปรดิวเซอร์ เบเนโทน ฟิล์ม รวมถึงเหล่าคนบันเทิง อาทิ ทับทิมอัญญาริน อรรณพกิติกุล บิวณัฐพงษ์ ณดลกนินปัทมนันท์ แก้ม ยาศิสา ธีราธร วีซ่า ศิมิลัน เตมีวณิช แม็กกี้ อาภาภาวิไล อ๋อมบัญชยา สุวรรณกูล เอกพันธ์ บรรลือฤทธิ์ บิน บรรลือฤทธิ์ ธนิตจิตนุกูล และนิสิตนักศึกษา ที่มาร่วมชมงานนิทรรศการ คนสื่อ ซอฟต์พาวเวอร์ รวมถึงพลังเสียงจากคนในวงการบันเทิง ผ่านมุมมองของศิลปินแห่งชาติ ผู้สื่อข่าว ผู้กำกับ นักเขียนบท ที่ปัจจุบันกลายเป็นกำลังสำคัญ ในการส่งเสริมชื่อเสียงและภาพลักษณ์ของประเทศไทย
ประสบการณ์มีพื้นที่ในการเรียนรู้ และก็เป็นโอกาสที่กองทุนจะได้มาแนะนำภารกิจของกองทุนให้กับน้องๆผู้ผลิตหน้าใหม่ด้วย อยากจะเล่าแบบ กระชับกระชับนิดหนึ่งว่าอย่างปีที่แล้วเนี่ยตอนที่เราเปิดให้มีการยื่นข้อเสนอโครงการ เพื่อขอรับทุนเนี่ยเราก็เปิด ประเด็นเชิงยุทธศาสตร์นะครับแล้วหนึ่งในประเด็นเชิงยุทธศาสตร์ก็คือให้ทุนไปผลิตภาพยนตร์ แต่เป็นที่น่าเสียดายมากว่าปีที่แล้วเนี่ย ไม่มีผู้เสนอรายใดที่ผ่านการคัดเลือกเลย นะครับก็เป็นเรื่องที่เราคิดว่าเราต้องเตรียมความพร้อมก่อน นะครับปีนี้เนี่ยเรากำลังจะเปิดให้มีการยื่นข้อเสนอโครงการเพื่อขอรับทุน แต่ว่าปีนี้ประเด็นเรื่องภาพยนตร์เนี่ยเราตัดออกเนื่องจากว่า ระยะเวลาของกองทุนเนี่ยหนึ่งปีเนี่ยมันสั้นมาก นะครับเพราะฉะนั้นเราคิดว่าเราจะเริ่มด้วยการให้พัฒนาบทนะครับปีนี้เนี่ยใครที่สนใจก็ลองไปติดตามดูนะครับกองทุนจะมีประเด็นในการพัฒนาบทภาพยนตร์ด้วย นะครับทีนี้เนี่ยอย่างที่เรียนว่าโครงการไทยทันเทรนด์เนี่ย ก็เป็นหนึ่งในภารกิจที่เราต้องการส่งเสริมผู้ผลิตนะครับสื่อภาพยนตร์และสารคดีที่เกี่ยวข้องนะครับโดยการที่จะเชิญ วิทยากรที่เป็นผู้เชี่ยวชาญผู้รู้นะครับจากทั่วโลกนะครับมาอัปเดตสถานการณ์ว่าในแง่ของนวัตกรรมเทคโนโลยีเนี่ยโลกเขาไปถึงไหนแล้ว นะครับตัวอย่างความสำเร็จนะครับในจีนในอินเดียในเกาหลีนี่เนี่ยเขา มีบทเรียนอย่างไรที่เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในประเทศไทยได้นะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยจริงๆเราก็นำร่องไปนะครับจากผู้เชี่ยวชาญในประเทศไทยนะครับในการเปิดเสวนาวันแรกวันนี้เป็นวันที่สองนะครับพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับเป็นวันที่สามพรุ่งนี้เนี่ยเราก็ได้รับเกียรติจากท่านเอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทยมาเป็นองค์ปาฐกถาด้วย นะครับสิ่งที่เราต้องการมากๆก็คือว่าเราต้องการให้เวทีไทยทันเทรนด์วันนี้นะครับมันจุดประกายนะครับความตื่นตัวของผู้ที่ต้องการเข้าสู่วงการอุตสาหกรรมบันเทิงนะครับแล้วเราเชื่อว่าในประเทศไทยเนี่ยมีคนไทยเองนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่ๆนะครับรุ่นพี่ปื๊ดหรือว่าน้องๆรุ่นใหม่ที่ยังเรียนมัธยมอยู่เนี่ย มีความสามารถมีทักษะมีความรู้ในการที่จะเป็นคนเขียนบทได้เป็นคนกำกับได้หรือเป็นคนที่ผลิตหนังสั้นได้หนังใหญ่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับกองทุนในฐานะเป็นองค์กรของรัฐก็เต็มใจนะครับแล้วก็ยินดีที่จะผลักดันให้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากเชิญชวนนะครับว่าทุกท่านที่พลาดโอกาสในการที่จะรับชมสดนะครับใน งานเสวนาไทยทันเทรนด์เนี่ยในช่วงเมื่อวานวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยอยากให้ไปฟังย้อนหลังเมื่อวานผมนั่งฟังแล้วลุกไม่ได้เลยต้องเรียนว่าเนื้อหาดีมากนะครับตั้งแต่การถอดบทเรียนการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีรวมถึงการความก้าวหน้านะครับของ วงการในประเทศไทยรวมถึงการเรียนรู้จากต่างประเทศด้วยครับ
อย่างน้องๆถ้าน้องๆสนใจเขาต้องต้องเริ่มจากตัวเองยังไงบ้างครับ
เริ่มจากต้องถามใจตัวเองน้องๆก่อนน้องชอบ งานนี้ไหมนะครับถ้าน้องชอบงานนี้เนี่ยน้องก็ลองดูว่าพื้นฐานเป็นยังไง นะครับถ้าเริ่มตอบตัวเองได้ว่าเออชอบจริงๆนะ การสร้างอุตสาหกรรมสื่อหรือการทำการผลิตนะครับชอบเขียนบทก็กองทุนก็มีเวทีในการฝึกอบรมในการเขียนบทนะครับเราเชิญวิทยากรมาจากทั่วทั่วโลกเหมือนกันนะครับ สองสาม ปีก่อนก็มี เราเชิญวิทยากรจากเกาหลีใต้นะครับมาสอนเรื่องการเขียนบทภาพยนตร์นะครับการเขียนบทละครซีรีส์ในเมืองไทยเองเนี่ยเราทำงานร่วมกับสมาคมที่เกี่ยวข้องนี้ทุกสมาคมนะครับเปิดหลักสูตรอบรมเราอบรมให้ก่อนนะครับแล้วก็สำรวจความต้องการว่าเขาจะไปต่อหรือต่อยอดตรงไหนอย่างไรนะครับเสร็จแล้วก็จัดหลักสูตรที่สองที่สามตามมาและที่สำคัญก็คือว่าเราก็เปิดโอกาสว่าน้องๆถ้าสนใจจะขอทุนก็ให้มาฝึกเขียนโครงการเรามีเทรนนิ่งให้ด้วยนะครับแล้วก็เวลาเราเปิดรับข้อเสนอโครงการก็ให้เขาลองยื่นโครงการเข้ามา เราก็ยอมรับนะครับว่าเงินเราเม็ดเงินเราน้อยนะครับในการสนับสนุนทุนแต่ละปี กองทุนมีงบประมาณที่ได้รับจากกสทช.อยู่วงเงินนะครับห้าร้อยล้านบาทเนี่ยเรามาจัดสรรทุนอยู่สามร้อยก็คือประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ตั้งใจจริงแล้วก็เพียรพยายามที่อยากเขียนโครงการดีๆมีความตั้งใจดีๆส่วนใหญ่ก็ก็สักพักหนึ่งก็จะมีโอกาสในการที่จะผ่านการคัดเลือกนะครับเพราะฉะนั้นเวทีของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เนี่ยบอกเลยว่าเป็นเวทีสำหรับน้องๆตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำครับ
อืมอ่ะอยากให้พี่ๆแต่ละคนแนะนำน้องๆถ้าน้องๆสนใจในการที่จะเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิง
ใช่อยากให้พี่ๆเชิญชวนน้องๆมาปลุก
ก็
ความตั้งใจของน้องครับ
รวมทั้งสื่อทั้งสื่อด้วยไหมครับที่อยากจะเป็นนักข่าวอย่างเงี้ยพวกเนี้ย
อย่ามาเป็นเลย
ได้เลยครับครบเลย
เออ ครบเลยอย่างที่เราดูมาตรฐานยังไงที่เราจะมอบเม็ดเงินให้กับใครคนใดคนหนึ่งอย่างเงี้ยเราจะดูมาตรฐาน
ใช่ กองทุนเนี่ยเป็นองค์กรเป็นกองทุนนิติบุคคลที่เป็นของรัฐมีพระราชบัญญัติที่มีพระราชบัญญัติในการก่อตั้งเราชื่อบอกเลยว่า
ครับ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ อันแรกเลยตัวแปรแรกเนี่ยเราจะต้องปลอดภัยก่อน นะปลอดภัยเพราะฉะนั้นเวลาขอทุนมาแล้วจะมีฉากเพศภาษาความรุนแรงนะใช้ภาษาที่ ค่อนข้างที่จะมันหมิ่นเหม่ว่ามันจะไม่ใช่เป็นไปตามปกติวิสัยของสังคมอันเนี้ยอันนี้ก็จะถูกข้อจำกัดแล้วส่วนสร้างสรรค์เนี่ยจริงๆเนี่ยมันเป็นเบสิกมากเลยทำให้คนยิ้มได้นี่ก็สร้างสรรค์แล้วทำให้คนรักตัวเองทำให้คนรักสังคมรักเพื่อนรอบข้างมีแรงบันดาลใจนะครับทำให้คนลุกขึ้นต่อสู้ในขณะที่มีปัญหาเยอะแยะเต็มไปหมดสื่อสร้างสรรค์ทั้งนั้นเลยนะครับเราของรวมยังรวมถึงความ
ครับ ครับ
รู้จัก สามัคคีกันนะครับยอมรับในความแตกต่างหลากหลายในสังคมพหุวัฒนธรรมอันนี้ก็เป็นสื่อสร้างสรรค์ทั้งสิ้นครับ
แต่มีคณะกรรมการตรวจสอบใช่ไหมครับว่าการส่งเรื่องมาอะไรยังไงเงี้ยเรื่องบทเรื่องอะไร
มีคณะกรรมการกลั่นกรองเนี่ยอยู่ประมาณสามชั้น
สามพัน
สามชั้นอันนี้ความยากตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับท่านไอ้สามชั้นนี้เป็นตึกใช่ไหมครับหรือว่า
นะครับ <laughs> เป็น
ไม่ใช่ใช่ไหม
<laughs> ไม่เปิด
คือคือจริงๆแล้วมันก็เป็นข่าวดีของน้องๆเนาะไอ้แต่ว่ามันเป็นข่าวร้ายสำหรับผมที่ข่าวดีๆนี้มาตอนผมแก่แล้ว
ใช่ อืมครับ ยังยังยังอย่าอย่าพูดคำว่าแก่นะครับก็เวลาเราเปิดรับข้อเสนอโครงการเนี่ยผมก็อยากบอกน้องๆว่า น้องๆอย่าเพิ่งอย่าคิดว่าอยากจะทำอะไรนะครับให้มาดูงานของกองทุนนิดหนึ่งคือมันจะมีกรอบอยู่งานกองทุนเนี่ยว่าวัตถุประสงค์ของกองทุนภารกิจกองทุนเพราะว่าเกณฑ์ในการที่เราใช้พิจารณาที่พี่ปื๊ดพูดเนี่ยหนึ่งเนี่ยเราดูว่าข้อเสนอโครงการเนี่ยมันสอดคล้องกับภารกิจกองทุนหรือเปล่านะครับก็ไปดูนะครับในเว็บไซต์กองทุนมีชัดเลยนะครับพระราชบัญญัติมาตราห้าเนี่ยบอกเป็นข้อสอบเลยน้องก็ต้องไปดูนะครับทำอะไรก็ได้ที่มันอยู่ในหลักเกณฑ์อันนี้เสร็จแล้วเนี่ยข้อเสนอโครงการเนี่ยเช่นถ้าจะทำหนังส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับวันนี้อินเดียเนี่ยมาเที่ยวประเทศไทยประมาณปีสองล้านคน นะครับแค่เราทำหนังว่ามีฉากว่าทำไม location เนี้ยคนอินเดียชอบมากเลยซึ่งบางทีเราก็จะไม่รู้มันอาจจะธรรมดาสำหรับคนไทยแต่มันไม่ธรรมดาสำหรับนักท่องเที่ยวชาวอินเดียเราตีโจทย์พวกนี้ออกไปปุ้งเนี่ย
ผมคิดผมคิดโจทย์ออกแล้วครับ
โอ้
โรตีบ้านเราอร่อยครับ
ให้เขาอินเดียมากินบ้าง
ใช่
ครับเพราะฉะนั้นก็ก็โอเคนะพี่พื้นนะก็คือคือมีกระบวนการกลั่นกรองที่ชัดเจนอันเนี้ย
ครับผม
ให้ความมั่นใจว่า ของเราเนี่ยระบบการกลั่นกรองข้อเสนอโครงการเนี่ยค่อนข้างที่จะโปร่งใสตรวจสอบได้ นะครับแล้วก็ถ้าตั้งใจทำจริงๆเนี่ยเรามั่นใจว่าจะได้ผ่านการคัดเลือกแน่นอนครับ
ครับผม
ทัพทีมอีกหนึ่งแม่งานในวันนี้อ่ะพูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้มีอะไรยังไงบ้างสรุป
อืม
ก็จริงๆการจัดงานเสวนาวิชาการไทยทันเทรนด์จับกระแสสตรีมมิ่งกับความสำเร็จอุตสาหกรรมสื่อบันเทิงโลกนะคะ ต้องบอกว่าเป็นงานที่เราจัดขึ้นต่อเนื่องทั้งหมด สาม วัน แล้วก็ทางบริษัททับทิมเนี่ยเรียกว่าได้รับโอกาสค่ะ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งบริษัทตัวอย่างนะคะที่ได้รับโอกาสจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ให้ดูแลด้านการจัดงานในครั้งนี้ ซึ่งสิ่งที่เราเฟ้นหาวิทยากรมาก็ตั้งใจอยากจะมานำเสนอแนวคิด แสดงความคิดเห็นเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับ ทุกคนในวงการสื่อเพื่อที่จะพัฒนาสื่อ ประเทศไทยของเราเนี่ยให้ไปสู่ระดับสากลให้ได้ค่ะ ซึ่งวิทยากรทั้งหมดรวม สิบห้า ท่านด้วยกันนะคะ ที่อยู่ในงานเสวนาอย่างที่ ท่านผู้จัดการได้กล่าวไปว่า ใครที่ยังไม่ได้รับชมนะคะสามารถรับชมย้อนหลังได้
อืม
เรา คงอยู่ไว้ตลอดเลยสำหรับตัวไลฟ์นะคะ
แล้วใช่ อยากจะเรียนว่าวิทยากรที่มาในงานนี้ทั้งสามวันเนี่ยมันสุดยอดจริงๆนะครับอย่างวันนี้เนี่ยนะครับเรามีวิทยากรจากอินเดียนะครับเป็นผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องมหาราชา
โอ้
เรื่องนี้ผมดูแล้ว
นะครับ
โห
ครับ
เรื่อง
ผมก็ดู
ยอดเยี่ยม
ถังขยะและก็เป็นช่างตัดผมนะเราก็สปอยไปนิดหนึ่งผมอยากจะเรียนว่าเราให้ความสำคัญกับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ในอินเดียนะครับค่อนข้างมากนะครับและจะเห็นว่าในกำหนดการที่เราจัดเนี่ยเราเน้นนะครับการถ่ายทอดองค์ความรู้จากอินเดียผมอยากจะพูดตรงนี้นิดหนึ่งว่า
อ่า
อินเดียมันเหมือนกับเป็นประเทศต้นแบบที่เราจะได้เรียนรู้ เนื่องจากว่าอินเดียเป็นประเทศที่ สร้างภาพยนตร์เนี่ยมากที่สุดในโลก เฉลี่ยวันหนึ่งประมาณห้าเรื่องต่อวัน ปีหนึ่งเนี่ยอินเดียทำหนังนะครับประมาณ สองพัน กว่าเรื่อง แล้วภาพยนตร์เป็นอุตสาหกรรมที่สร้างเม็ดเงินมหาศาล วันวันนี้ถ้าเราไปดูโรงภาพยนตร์ในประเทศไทยเราจะเห็นว่าคนดูน้อยมากนะครับ เพราะคนดูจะดูผ่านสตรีมมิ่ง แต่ในอินเดียเนี่ยคนยังดูหนังในโรงภาพยนตร์อยู่นะครับ
มะมหาราชา
แล้วก็ไปต่อคิวกันเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ ต้องการที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ตรงนี้นะครับจากหลายๆประเทศนะครับ อินเดียนั้นเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่สำคัญมากับสู่ประเทศไทย ซึ่งเราเชื่อว่าคนไทยวันนี้มีความรู้มีความสามารถมีความตั้งใจมีศักยภาพ เขาอาจจะยังขาดโอกาสนะครับขาดการเรียนรู้นะครับที่จะต้องภาครัฐจะต้องเตรียมความพร้อมให้ แล้วก็การขาดอาจจะขาดการเข้าถึงแหล่งเงินทุน กองทุนเองเนี่ยยังพยายามแก้ไขข้อบังคับนะครับที่จะสามารถ สามารถร่วมลงทุนกับต่างประเทศได้ หรือว่าเราสามารถจับคู่คนทำธุรกิจนะครับ ผู้ผลิตในประเทศต่างประเทศนะครับ เพื่อให้ผู้ผลิตในประเทศไทยแบบพี่ปื๊ดเนี่ยได้ไปกำกับร่วมนะครับ กับผู้กำกับระดับโลกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หนังหนังสร้างโดยคนไทย
ผมพูดอังกฤษไม่ได้สักคำเลยนะ
นะครับ ครับ
คุณบินเนี่ยฮะคุณบินเขาก็เป็นผู้กำกับนะ
แม่พี่พี่พูดพูดโอเคบ่อยออก
พี่บินเขาก็ผู้กำกับนะครับ
ใช่ครับก็
แต่ว่าพี่
คนละคนละปืน
แต่ว่าพี่พี่ท็อปเนี่ยไปทำหนังที่อินเดียมาหลายสิบปีแล้วครับเออ
ผมไปทำมาแล้วผมทำ
อ่าพี่ว่าพูด
ไปทำมาแล้ว
ผม
อินเดียหน่อย
ที่พาน้องๆไปเด็กๆตัวน้อย
เอ่อหนังในอินเดียเนี่ย มีหลายคนจะจะรู้สึกว่าอุ้ยถ่ายยากลำบากมากผมไปที่พุทธคยานะฮะก็สามารถที่จะถ่ายได้ถึงสามเดือนแล้วทุกสถานที่ที่เราต้องการเนี่ยเขาก็อำนวยความสะดวกให้เราหมดเลยพอรู้ว่าเป็นกองถ่ายจากประเทศไทยเนี่ยมันเหมือนกับว่า มันเหมือนมีอะไรโคกันอยู่เกี่ยวกับเรื่องภาพยนตร์เพราะฉะนั้นการทำงานของผมเนี่ยมันโอ้โหเรียบร้อยมากทุกอย่างเรียบร้อยเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้อุตสาหกรรมของของไทย
อืม
กับอุตสาหกรรมของอินเดียเนี่ยมาโคกัน
ครับ ครับ
โดยมีพี่ปื๊ดนะฮะเป็น
ครับ
นะเอาอีกแล้ว
ตัวนำ
ใช่ครับ
พูดอินเดียก็ไม่ได้
แล้วก็นิดหนึ่งนะครับนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะเริ่มเนี่ยคือวันนี้เนี่ยรัฐบาลปัจจุบันก็มีนโยบายในการส่งเสริม เศรษฐกิจสร้างสรรค์หรือ ที่เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์
ครับ
นะครับภาพยนตร์นั้นก็เป็นหนึ่งใน เครื่องมือสำคัญนะเป็นสาขาหนึ่งที่รัฐบาลให้ความสำคัญ เพราะฉะนั้นเราคิดว่าเราในฐานะเป็นหน่วยงานภาครัฐก็เป็นส่วนหนึ่งในการเตรียมความพร้อมนะครับในการที่ประเทศไทยนะครับจะได้ มี ศักยภาพแล้วก็ได้โอกาสในการที่จะสร้าง ประโยชน์นะครับ ทางเศรษฐกิจจากสื่อบันเทิงนะครับแล้วก็เป็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับซึ่งอันนี้เราคิดว่าประเทศไทยยังมีโอกาสไปได้ไกลอีกมากเลยนะครับ
สุดท้ายอยากให้ฝากช่องทางการรับชมอะค่ะ และสามารถย้อนหลังได้ที่ไหนบ้าง
ช่องทางการรับชมนะครับก็มีจากเพจของไทยทันเทรนด์เพจของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์แล้วก็วิทยากรที่มาพูดทั้งหมดนะครับเราก็จะไปเขาเรียกว่าไป ปรุงแต่งนะครับทำเป็นคลิปสั้นนะครับออกในช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับในทุกแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเข้าไปที่ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เนี่ยลิงก์ทั้งหมดก็จะเชื่อมโยงมาให้นะครับก็ฝากน้องๆนะครับรวมถึงพี่ๆนะครับรวมถึง พี่ๆของพี่ๆนะครับสำหรับการสร้างสรรค์งานนะครับไม่มีข้อจำกัดเรื่องอายุนะครับเรียนไว้เลยนะ
ได้ครับ
ผมขอนิดเดียวครับท่าน
ครับ
ทำไมต้องตัดภาพยนตร์ออกไปครับ
ภาพยนตร์นี่เป็นหลักเลยนะไม่ได้ตัดเลยครับ
เอาเมื่อกี้บอกว่าเราปีที่แล้วไม่มีใครผ่านเลยก็เลยตัดของนี้ออกไป
อ๋อเพราะว่าข้อเสนอมัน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 ไม่ได้จริงๆนะครับแล้วก็ผู้ที่เสนอโครงการก็ มีความรู้สึกว่าการให้ทุนแค่ปีเดียวเนี่ยแค่เขียนบทยังไม่ทันเลย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นข้อเสนอเราก็ไม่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 มากพอแต่เราตั้งใจมากนะอยากจะให้ทุนในการทำภาพยนตร์นะครับเราก็
เออ ท่านครับผมเคยได้ยินมาว่ามันมันมีปัญหาเรื่อง ลิขสิทธิ์ครับว่าพอให้เงิน สนับสนุนแล้วผลงานเป็นสิทธิ์ของใครครับ
อ๋อของกองทุนชัดมากเลยวันนี้ถ้าพี่พี่พี่เนี่ยมารับทุนจากกองทุนของเราเนี่ยสัญญาซึ่งร่างโดยสำนักงานงานอัยการสูงสุดเนี่ยเป็นกรรมสิทธิ์ร่วม
อืม อ๋อร่วมเหรอครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหนังเราขายได้พันล้านเนี่ยนะพี่อาจจะหักค่าการตลาดไปห้าสิบล้านเหลือเก้าร้อยห้าสิบล้านหารสองเลยนะแบ่งครึ่งนะกองทุนเอาไปครึ่งหนึ่งพี่เอาไปครึ่งหนึ่งเลยนี่เป็นกฎหมายที่ทันสมัยมากเพราะฉะนั้นเราบอกว่าเรา
อ๋อ
มันมันอาจจะเยอะเกินไป
เตรียมโอกาสเราเตรียมความพร้อมเราเตรียมแหล่งทุนให้นะครับวันไหนเราเจอผู้ผลิตดีๆแล้วคอนเทนต์เราดีๆสักเรื่องหนึ่งเนี่ย
เยี่ยม
อย่างกองอินเดียเขาก็ไม่ได้เขาทำหนังแต่ละเรื่องเขาไม่ได้คิดว่ามันจะดังทุกเรื่องนะเขาทำสิบเรื่องเนี่ยเขาหวังว่ามันเกิดสองเรื่องแล้วสองเรื่องนี้
ครับ
break even เลี้ยงอีกแปดเรื่องได้ทั้งหมดแต่ที่สำคัญคือมันทำรายได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่ากฎหมายของทุนดีมากๆ
ใช่
ครับผม
กรรมสิทธิ์ร่วมแบ่งกันคนละครึ่งหักค่าใช้จ่ายตามความเป็นจริงสมมติว่าผมทำแล้วเนี่ยทัพทีมไปทำการตลาดนะครับก็เอาบิลมาแสดงว่ามีค่าใช้จ่ายเท่านี้หักออกไปที่เหลือก็แบ่งครึ่งเลย
ครับ
นะครับก็ฝากน้องๆทุกคนนะครับน้องๆทุกคนที่ดูรายการนี้อยู่ดูช่องนี้อยู่ดูข่าวอยู่เนี่ยทุกคนเป็นผู้เป็นผู้กำกับได้เป็นคนเขียนบทได้และเป็นคนที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้วงการอุตสาหกรรมสื่อสร้างสรรค์ได้นะครับเชื่อมั่นครับ
โอเคครับ